วันนี้ควรอยู่กับ Lenovo Yoga C740 ค่ะ ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กแบบ 2 in 1 เป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแท็บเล็ตแบบนี้ก็ได้ด้วยค่ะ ขนาด 14 นิ้ว ดีไซน์เรียบหรูดูดี มีฟีเจอร์การทำงานครบเลย แล้วเขายังแถม Windows 10 Home และ Microsoft Office Home and Student 2019 มาให้ด้วย Lenovo รุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานแบบไหนได้บ้าง เดี๋ยววันนี้กวางเล่าให้ฟังครบหมดเลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกของ Lenovo Yoga C740 รุ่นนี้นะคะ ดูพรีเมียมมากเลยอะตัว body เป็นโลหะอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งข้อดีก็คือ แข็งแรงทนทานระบายความร้อนได้ดีด้วยค่ะ ซึ่งดีไซน์เป็นสไตล์แบบมินิมอลนะคะ คือกวางชอบเพราะว่าเรียบๆแต่ว่าดูดี มี 2 สีให้เลือกนะคะ อย่างสีนี้เนี่ยเป็นสีเทา Iron Grey แล้วอีกสีหนึ่งเป็นสีทองอ่อนไมก้าค่ะ ซึ่งทั้ง 2 สีเป็นสีสุภาพทั้งคู่เลยค่ะไปดูเรื่องขนาดบ้างค่ะ กวางว่า Lenovo รุ่นนี้ขนาดกำลังพอดีเลย เดี๋ยวกวางเทียบให้ดูนะคะ กับกระดาษ A4 ค่ะ ความกว้างกับ A4 คือกว้างเท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าความยาวตัวเครื่อง Lenovo ยาวกว่าออกมาแค่นิดเดียวเอง ความยาวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูความบางบ้าง ความบางแค่ 1.49 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะ ส่วนน้ำหนักเดี๋ยวชั่งให้ดูตรงนี้เลยค่ะ ตัวเครื่องน้ำหนักอยู่ที่ 1.37 กิโลกรัม ถ้ารวมอะแดปเตอร์เข้าไปด้วยนะคะ 1.7 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ไม่หนักเลยค่ะ คือพกพาไปทำงานได้สะดวกทุกๆวันค่ะ ส่วนหน้าจอเป็นจอกระจกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องไปทำงานกลางแจ้ง ก็อาจจะสะท้อนแสงบ้างนิดหน่อยค่ะ ประเภทจอเป็น IPS ความละเอียด Full HD ขนาด 14 นิ้วค่ะ ที่แสดงสี sRGB ได้ 100% และมีค่าความสว่าง 300 นิต ส่วนสเปคของหน้าจอนะคะ ก็ครอบคลุมการทำงานทั่วไปไปจนถึงงานด้านกราฟิกเลย แล้วถ้าใครชอบจอที่ใหญ่กว่าแสดงผลได้ดีกว่า เขามีรุ่นหน้าจอ 15 นิ้วให้เลือกด้วยนะคะ ซึ่งความเจ๋งมาก ๆ เลยของ Lenovo Yoga C740 รุ่นนี้นะคะ ก็คือจอพับได้แบบ 360 องศาแบบนี้ค่ะ ซึ่งพอเราพับจอ 360 องศา เขาก็จะแปลงร่างเป็นแท็บเล็ตค่ะ เอาไว้ present งาน หรือว่าจะไว้ดูหนัง 4K ก็ได้ นอกจากนี้เราสามารถใช้นิ้ว touch screen เลื่อนจอขึ้นลงก็ได้ แล้วก็วาดเขียนด้วยปากกา Lenovo Digital Pen ที่เขาแถมมาให้ในกล่องได้เลยค่ะ พอพูดถึงปากกา Lenovo Digital Pen นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่กวางชอบค่ะ เพราะว่าช่วยสร้างสรรค์งานได้เยอะเลย ต่างจากโน้ตบุ๊กทั่วๆไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจดใจความสำคัญผ่านไวท์บอร์ด การแคปหน้าจอจาก Excel แล้วเขียนคอมเมนต์แก้ไข ไฮไลท์สคริปต์ที่ต้องอ่านผ่าน Word รวมถึงการสร้างสไลด์ใน PowerPoint แบบนี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้กวางเสริมให้ค่ะ สามารถใช้กับฟีเจอร์ Draw บนโปรแกรม Microsoft Office ได้ด้วยนะคะ สะดวกมากเลยอะไปดูกล้องหน้าเว็บแคมกันบ้างนะคะ เขามีม่านเปิดปิดให้ด้วย ชื่อว่า True Block Privacy Shutter นะคะ แล้วก็สามารถเปิดปิดที่ปุ่ม F8 ก็ได้ค่ะ เรียกว่าเป็นการป้องกันความปลอดภัยถึง 2 ชั้นเลยค่ะ ส่วนคีย์บอร์ดนะคะก็เป็นสีเดียวกับตัวเครื่อง มีไฟ backlit ใต้ปุ่มไว้ส่องสว่างในที่มืด ซึ่งปรับความสว่างได้ 2 ระดับค่ะ ส่วนสัมผัสการพิมพ์ก็ถนัดมือ องศาคีย์บอร์ดกำลังดีนะคะ เวลาพิมพ์งานพวก Microsoft Word หรือ Excel ก็ไม่ปวดมือด้วย ถัดลงมาเป็น Touchpad ขนาดก็กำลังพอดีเหมือนกัน ผิวสัมผัสลื่นไหล touch แล้วไม่สะดุด นอกจากนี้ยังมีนี่ค่ะ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือไว้ปลดล็อกเครื่องผ่าน Windows Hello ได้ด้วย ส่วนลำโพงอยู่ด้านข้างนี้นะคะ เป็นระบบ Dolby Atmos แล้วไมค์ก็อยู่ด้านบนนี้ เดี๋ยวไปทดสอบกันว่าเสียงเป็นยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กวางกำลังทดสอบไมค์ของ Lenovo Yoga C740 อยู่นะคะ ได้ยินกันชัดไหมคะ
ข้ามไปดูพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างนะคะ มีพอร์ต USB-A ให้ 1 ช่องนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งมีพอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร แล้วก็มี USB-C มาให้ 2 ช่อง ซึ่งรองรับการชาร์จไฟ แล้วก็ต่อจอแยก 4K ได้ทั้งคู่เลยค่ะ แต่เสียดายแค่นิดเดียวเอง เขาน่าจะมีช่อง HDMI กับช่องอ่านการ์ด Micro SD มาให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องต่ออุปกรณ์แยก แต่ถ้าใครต้องใช้จริงๆ เขาก็มีอุปกรณ์แถมมาให้ในกล่องด้วยค่ะ ต่อด้วยเรื่องประสิทธิภาพกันบ้างนะคะ Lenovo Yoga C740 เขามาพร้อมกับ CPU Intel Core i7 10150U ค่ะ ประสิทธิภาพแรง เสถียร ประหยัดไฟ เลยทำคะแนนทดสอบประสิทธิภาพจาก Geekbench 5 แบบ Multi Core ได้อยู่ที่ 3,703 คะแนน ส่วน PC Mark นะคะอยู่ที่ 4,215 คะแนน สุดท้าย Cinebench ได้คะแนนไป 1,504 คะแนน และสำหรับการใช้งานโปรแกรมต่างๆ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ส่วนแรมมีให้ 16 GB เป็นแบบแรมติดบอร์ด อัปเกรดเพิ่มไม่ได้ แต่ก็เพียงพอนะคะกับการทำงานในปัจจุบัน เปิดแท็บเบราว์เซอร์ไว้เกิน 10 แท็บพร้อมกับโปรแกรมหลาย ๆ ตัวก็ยังลื่นไหลไม่กระตุกค่ะ ด้านความจุของตัวเครื่องนะคะ มีขนาด 512 GB เป็น SSD แบบ NVMe M.2 ที่อ่านเขียนข้อมูลได้รวดเร็ว จากการทดสอบผ่าน Crystal Disk Mark ได้ผลออกมาว่าการอ่านเร็วถึง 3,473 เมกะไบต์ต่อวินาที และการเขียนเร็วถึง 2,105 เมกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ สำหรับสเปคการเชื่อมต่อไร้สาย Lenovo Yoga C740 ก็รองรับ Wi-Fi 6 แล้วนะคะ ส่วนความเร็วสูงสุดตามสเปคอยู่ที่ 9.6 กิกะบิตต่อวินาทีค่ะ มาดูเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างนะคะ Lenovo Yoga C740 รุ่นนี้ แบตเตอรี่ขนาด 6,500 มิลลิแอมป์เพียงพอค่ะสำหรับการใช้งานทั่วไปทดสอบแล้วด้วยไปใช้งาน 8 ชั่วโมง แบตยังเหลือเยอะอยู่เลยนะต้อง 40%ค่ะ แล้วถ้าแบตเหลือน้อยเขาก็มี Rapid Charge 65 วัตต์ ชาร์จไว 0 ถึง 100%ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ผ่านพอร์ต USB-C ด้วยค่ะ ซึ่งข้อดีก็คือสามารถนำอะแดปเตอร์โทรศัพท์มาชาร์จได้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องเป็นอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟ 65 วัตต์ ซึ่งทำให้เราไม่ต้องพกอะแดปเตอร์หลาย ๆ อันค่ะ โดยรวมแล้ว Lenovo Yoga C740 รุ่นนี้ถือว่าสเปคแรงเลยนะคะ ใช้ทำงานโปรแกรมธรรมดาทั่วไปแบบลื่นไหลไม่มีสะดุด ส่วนโปรแกรมหนัก ๆ บางตัวก็ใช้งานได้ด้วย เรียกได้ว่าเขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อการทำงานโดยเฉพาะเลย ที่สำคัญยืดหยุ่นด้วย คือเป็นทั้งโน้ตบุ๊กก็ได้เป็นแท็บเล็ตก็ได้ค่ะ มาถึงข้อสังเกตบ้างนะคะก่อนรู้สึกว่ามีอยู่ 2 จุด 1 ก็คือพอร์ตน้อยไปหน่อยค่ะ 2 ก็คือหน้าจอที่เป็นกระจกเนี่ยถ้าใครต้องไปทำงานกลางแจ้ง ก็อาจจะสะท้อนแสงได้บ้างแค่นิดหน่อยค่ะ สุดท้ายรีวิวดีต้องมีราคานะคะ Lenovo Yoga C740 ขนาด 14 นิ้วรุ่นนี้ที่กวางรีวิวอยู่เนี่ย ค่าตัวเขาอยู่ที่ 39,990 บาทค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับ Windows 10 Home และ Microsoft Office Home and Student 2019 ประกอบไปด้วย Word Excel และ PowerPoint ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กสำหรับการใช้งานครบจบในเครื่องเดียว กวางแนะนำนะคะ รุ่นนี้ Lenovo Yoga C740 ค่ะ ไปหาซื้อได้ตามร้านค้า IT ชั้นนำทั่วประเทศค่ะ